สวัสดีค่ะมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพา FC ทุกคนมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อแย้มค่ะได้ข่าวว่าคุณพ่อแย้มฝันดีค่ะ ฝันว่าพ่อเพิ่นเสียไปแล้ว มาเข้าฝัน มาบอกเลขฝันเห็นคุณพ่อเพิ่นมักถืกเลขค่ะถ้าฝันเห็นพ่อเพิ่นก็สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังจากปากคุณพ่อแย้มเลยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ใส่เสื้อให้ผมเนี่ยนี่ มันเป็นคลิปเป็นบ่นี่
มันครบรอบว่า
เออเนี่ยใส่ข้อเสียนั้นจะได้ยินชัดเจน
คือว่าแม่ใหญ่แม่เฒ่าเราเสียชีวิตไปแล้วเนาะนี่มัน
ครับ
พอเราเสียชีวิตมื้อวันที่
ฝันเห็นแต่ยาย
อัน
ออกของเราว่าอายุ
25 ธันวา
91อายุเรา
บัดนี้ก็อายุเรา
ตอนเราเสียนั่นหลานถือตั้งพันหนึ่ง
91
ก็มาฝันเห็นล่ะก็จังบ่ได้
อายุคุณยายที่เพิ่นเสียน่ะบ่ครับ
แม่นครับ
แน่แล้วก็เก่า
โอ้
91ปี
แต่ว่าจังว่าฝันเห็นเรา
ห่วย มาถือแต่เลขดังๆแท้เนาะ
บัดนี้
ยังว่า
อันคนตายก็ว่าเป็นศูนย์เนาะ
ครับแม่น
091ก็เลยแปลใส่แบบนี้
นั่น
ไปเขียน
เรื่องมันออกน้ำอา
เสียง
ยุ
อายุเราก็91เราคนเฒ่าก็ตีเป็นเก้าตายแล้วก็0 091190
งาน
บัดนี้
มักหลาย
แน่นอนเนาะพอเทืองเนาะ
เสียงฝันว่า
ตรงเลขคุณยายของ
คนนั้นนั่งเรือไปนำกันเพิ่นผันลงไปพู้นลงจากเรือนำกันนี่แล้ววันนี้ผมนั่งอยู่เทิงเรืออยู่คือเก่าอยู่
ครับ
แต่ว่าหมอนั่นมันใส่รองเท้าผ้าใบนี่
โอ้ใส่รองเท้าไว้คือว่าแอมนี่บ่
ครับครับครับ
ตีลังกา
ครับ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 
ตีลังกาหันกลับมาบัดนี้ กอดบากันเบิ่งลูก
ครับครับครับเอาเลยครับ
กอดบากันแบบนี้
ครับ
หันมาเนี่ย
ใส่บทบาทเลยบ่เด่น
ครับครับครับ
เออ
เอาก่อนนะเอาก่อนนะว่าด้านนะ
นี่ตัว
ก
ครับท่านผู้ชม
องน้ำบ่ทันเลยมันต้องเบิ่งดอกผู้ชมน่ะบ่ต้อง
จะมาจังเอ๊ะจังไดบ่มันกลับบ่เนาะ
บ่ บ่กลับกอดกอดกันแล้วกอดอยู่
เออ เออ
มันกอดแล้วเนาะป่าเนาะ
แม่น
กอดยืน
กอดนี่ก็หมายความว่าอยู่แม่นสิตีไปจังไดก็อยู่เนาะ
ต้องตีเอาตัวนั้นหลายคนตี เอออยู่
กอดยืนเฮี้ยงกันอยู่ไม่
แม่นสิตีลังกาเท่าไรลบก็อยู่พอได้กอดกันแล้ว
ก็กินก็ว่างสองหน่วยแล้ว
นั่นตีจะว่าตีลังกาหุ้ยว่ะ
เลือกส้มต้องเลือกให้เป็นอันนี้มันจะหวาน
อ๋อลุงฝันเห็นแม่เฒ่าแล้วก็เลยเอา091190นี่ไปเสี่ยงแม่นบ่ครับ
โอ้แล้วบ่ได้เลือก เออเพราะว่า
แม่น
โอ
เคยถือน้ำ
แซ่บ
้
ล่าช่วงเราเสียปีกะ
คันเว้านะคันเว้าจังหนึ่งกับบ้านเลขที่เรา148
148ได้บาทเลยที
คันเอาถึงบ้านเลขที่
ก็ถือเลขสูง
อ๋อ 148
บ่เอาดอกเอาตัวเลขของลุงเอาไปเสี่ยงนี่ล่ะเพราะว่าลุงเอาตัวเลขไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้กอดแล้วตีลังกา มันต้องเป็นตัวเลขตัวนี้ล่ะกอดก็แสดงว่ามันอยู่
มันกลับมาบ่จังว่ามันกลับมาบ่จังว่า
อยู่คันไหนกอด
แม่นความประพูดบอกอีหลีครับคำว่ากอดว่าจับนี่ต้องอยู่แล้ว อยู่แล้วตัวเลข
โอ้ยสมแท้เนาะ
ก็ยืนเฮี้ยงกัน
ครับ โอ้เป็นตัวเลขตัวเดียวกันเบิดเนาะป้าเนาะ โอ้ที่เฮาหามางวดนี้รู้สึกว่าเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเบิดลุงแย้มนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเลยครับความฝันนี่แม่น
แต่บ้านเลขที่เฮามันก็เป็นของผู้เจ็บได้
95%
โอ
บ้านเล้ขที่เล่าน่ะ148 ของผู้เจ็บ
โอ้ 148 เป็นของ
โอ้
ได้
ผู้เจ็ด
84แม่นเนาะ
ครับอืม
เออมันบ่ไกลกันเลยล่ะ
บ่ครับ
นี่ล่ะ
บ้านเลขที่
เมื่อนั้นไปไหว้ปู่เพิ่นหัด884
84
บัดนี้
กับ917
ได้ยินแม่เพิ่นว่ากับปิ้ง
917กับ 84
ขบ
ครับปิงขัดขา
คันแปลใส่ก็ว่า1881
มันก็เลข3ตัวของบ้านยายเนี่ย
หรือว่า ตามที่เบิ่งในหนังสือทำนายฝันเนี่ย คนจะมีโชคมันมี
มีเกาะเนาะ
มีเกาะคนจะมีโชค
มีเกาะที่อยู่
แสดงว่าเลขตัวนี้อยู่ล่ะไม่บวกบ่ต้องเอาตัวอื่น
นี่ผมยังสงสัย
ก็ยังว่ามียังเพิ่นมั่นใจ
ผู้ใดก็มั่นใจแห้งครับท่านผู้ชม ตามพอเที่ยงมาติดตามขอความฝันหรือว่า
อืม อ้าว
เฮ็ดคลิปไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องนี่รู้สึกว่า
มาก
มีแต่คนมั่นใจว่ามันเป็นเลขชุดนี้ครับผม
แม่นเนาะ บ่แม่น
091190เขาเจ้าเมาหญ้าเขาเจ้าเมาหญ้า
ว่าแต่
บักเตยดี
บ่แม่นบ่แม่นแม่นอยู่บ่
บ่แม่นบ่
ว่าแต่บักเตย
โอ้มาแต่บักเตย
อันแต่ฝันเห็นปิงว่าของหันกับเขาเต็มๆได้คุณพ่อ
บ่แม่นอยู่บ่แม่นเล่าตัวนั้น
ปิงจับแขนโอตูดนั่นไหม
แม่นคันก็ว่าแม่นแต่
เออแม่นอีหลีแม่นเล่าอีหลี
เตยน่ะ
ปิงจับนั่นประพูด
นั่นกัดคุณพ่อแย้มนี่นี่ใต้แขนนี่
บ่ บ่ตัวนั้นเท่านั้น
เออแม่นตัวนั้น
โอ้ตอนนั้นแม่นอยู่เป็น
เออเท่านั้นเท่านั้น
ตอนนั้น
83แม่นอยู่
อันนี้
แล้วฝันว่ามันกัดสาม
แม่มันมาฝันนี่
อืมครับครับครับแม่น
เอาบอกไม่บอกไม่นักเที่ยวคนอาจจะสับสนมันเสียงดัง ลุงฝันเห็นเกี่ยวกับแม่ย่ายนี่โดนปานใดครับ
แม่น20,000 30,000
โอ้ก็เลยแปลว่าเพิ่นอายุ91
91
เพิ่นตายไปแล้ว
ก็เป็นศูนย์
ก็เลยตีให้เป็น 091190
ชีวิตนี่บ่ยัง บ่ได้ยังมีชีวิตอยู่เราเสียไปแล้ว
เฒ่าเนาะ
ครับ
คนเฒ่าเราก็เก่านำ
แต่เราเสียมันก็ออกแล้ว
เออแต่
ออก 19
ทองมีสามดาวก็สรุปตัวเลขให้คุณพ่อแย้มฟังด้วยค่ะเด้อ 016 019 18 16 17 18 19 731 91 019กับ91นี่คุณพ่อเพิ่นเห็นเน้นเด้อค่ะ เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นสิตายอายุได้91ปี ฝันยามใดออกยามนั้นเพิ่นว่า ก็เอาไว้เป็นพิจารณาแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ